นะ
フォースが私に力をくれて。
โอ้ยโดดติด ลาดแบบตึงๆพังไหม
フォースが私に力を
<laughs> อ้าวผลักตอนนี้ก็สายไปหรือเปล่าก็สายไปหรือเปล่าเพื่อน ฮาเล่เรา อ้าวผลักตัวอื่นก็เรียบร้อยดีครับ ยังไงวิ่งตีเลยละกัน
หากเพื่อนๆกำลังมองหาร้านเติมเกมผมขอแนะนำนี่เลยครับ Termcodegame บริการเติมเกมราคาถูกเกมมือถือเกมออนไลน์ทางร้านให้บริการมากว่า 4 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เติมเกม Mobile Legends ง่ายๆ เพียงใช้แค่ UID นะครับ ไม่ต้องให้รหัสผ่าน รับโบนัสเพชรสูงสุดถึง 30% เลยนะครับ ถูกกว่าเติมเองแน่นอน นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีก ไม่ว่าจะเป็น ROV Free Fire PUBG Mobile Call of Duty และเกมอื่นๆอีกเยอะเลยครับ สามารถทักสอบถามทางเพจได้เลยนะครับ บริการฉับไวใส่ใจลูกค้าต้องนี่เลยครับ Termcodegame ลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว Mobile Legends Bang Bang Can You Smile The Crying to Something Wrong กันด้วยนะครับ
フォースと共にあれ。
วันนี้ผมจะมาเล่น Obi-Wan นะครับเพื่อนๆ ก็คือผมจะไม่เล่นALUCARDนั่นแหละ ผมจะพูดให้งงทำไมอ่ะ ไม่ใช่คนดูงงนะ ผมนี่งงนะครับ เพราะว่าผมไม่เคยดู Star Wars นะครับ ผมอ่านตรงชื่อข้างล่างวันนี้ไง <laughs> ก็คือแบบผมเห็นมัน buff ปรับเปลี่ยนมานิดหน่อยนะครับสำหรับALUCARDนะครับ แล้วก็ผมไม่ได้ทำคลิปอลูนานแล้วผมเลยอยากจะลองเล่นนะครับสำหรับวันนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวไปดูในเกมกันเลยแล้วกันนะครับ ไม่พูดเยอะครับ
อะไรดีเพื่อน มีใครจะ first ไหมงั้นผม first เลยนะ ผม first ALUCARD นะครับ นี่ไง ALUCARD โชว์ไปดิ
フォースと共にあれ。
เดี๋ยวผมดูตัวอีกฝั่ง โอ้โห มีฟอรีน มีวาเลีย มีแต่ตัวแบบผมไม่ชอบเลยนะ ถ้าแบบเล่นเลนอื่นน่าจะพอได้อยู่ครับ เหมือนว่าเขาแบบเพิ่มไอ้นี่ delay skill 1มาด้วยนะฮะ เอ้ย แต่ไม่เป็นไร เรามีฮาเล่ครับ ฮาเล่กลาง น่าจะไอ้นี่ได้อยู่นะ ผมว่าตอนนี้ผมเจอวาเลีย ผมเล่นฟาร์มฟ้าดีกว่านะ
私はライカの
ฟาร์มแดงไม่ค่อยคุ้มนะตอนนี้คิดว่า คือแบบผมลืมไปแล้วนะว่าแบบความรู้สึกเวลาเล่นกับเพื่อนมันเป็นยังไงอะเวลาเล่นเกมเนี้ย คือแบบเล่นคนเดียวเลยครับ 345 270ดูตอนฟันดิ ฟันมีเสียงชิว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 ด้วย คือแบบผมก็ยังไม่เคยเล่น skin นี้นะ
攻撃こそが。
<laughs> ฟังไปนานๆมันเริ่มแบบรู้สึก
気をつけろ。危険な兆候だ。
คิมมี่ฟาร์มครับ
せっかちなやつめ。
อ้าวผลักไปแล้วด้วย สวยเพื่อน สวย เฮ้ย เขาจะแลกเพื่อนเรานะฮะ
私にはやらねばならないことがある。
สวย โดนฟันธรรมดาไป คือเมื่อกี้ผมจะรอเขาสไลด์นะผมจำไม่ได้ว่าคิมมี่สไลด์มันนานหรือเปล่าอะแต่ถ้าผมจำไม่ผิดมันไม่ได้นานมากนะ ผมเลยแบบยังไม่เก็บ skill 2เอ้ยยังไม่ใช้ skill 2นะรอเขาสไลด์ก่อนเราจะได้พุ่งตามได้ไง โอเคในเมื่อเขาบางแบบนี้ชิ้นแรกก็นักล่าโจมตีเลยครับค่อนข้างคุ้มนะครับมีลด cooldown ด้วยแล้วก็แบบ burst แรงด้วยนะครับต้นเกมนะ แล้วก็สามง่ามนี้เก็บไว้หลังก็ได้นะครับจริงๆเล่นเป็นไอ้นี่แทนได้นะ ดาบเจ็ดสมุทรนะฮะ เอ้ยแต่ผมเห็นตัวนี้ผมเห็นตัวนี้ ผมเห็นตัวนี้ไงล่ะเอาเขา flicker อย่างเท่เอ้ยไม่ได้เรานะเมื่อกี้ <laughs> เขาจะ flick เล่นฮาร์เลย์แล้วผมโดดไปพอดีอ่ะจังหวะแบบ เป๊ะมากเมื่อกี้ โอเครอลาดเอาแล้วกันนะให้เขาตีไป อ้าวเพื่อนเรามานี่มาอ่ะเรียบร้อยคิมมี่เอ้ย รอลาดนี่คือรอลาดคนใช่ไหม <laughs>
大きくジャンプするには、まず2歩下がることが必要だ。
โอเคผมว่าผมอยากลองเล่นแฟนนีอยู่นะเห็นเขาบอกว่ามัน nerf ไปใช่ไหมแต่ว่าเขาบอกว่ามัน buff มาแล้วก็
技は忍耐から生まれる。
nerf ไป buff จน nerf ตอน buff ไม่เล่นชอบเล่นตอน nerf นะ เขาพุ่งยังอ่ะ
簡単にいけそうだ。が私に力をくれる。私の方が有利だ。
เทสกาเทนโช
攻撃こそが最善の防御と信じるものだ。
ตัดหมดเลยละกัน ไม่เป็นไรเพื่อนเอาไปได้เอาไปได้เออ <laughs> กลางมีใครเอาไหมครับถ้าไม่มีผมเอาเลยนะโอเคครับขอบคุณครับ โอ้เพื่อนเราใจดีมากเลยนะครับให้เลนเราด้วยถึงเราจะไม่ค่อยได้ตังค์แล้วกันนะ คิมมี่เห็นเราแล้วหรือเปล่า
さあ行くぞ。一気に片をつけ。
เขาน่าจะเห็นแล้วครับเอ้าหรือไม่เห็นกันแน่ อุ้ยไม่มีอันติครับไม่มีอันติ เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเอ็งเล่นอะไรแบบนี้ทำไมเอ็งโอ้โหแต่เขาเกือบฆ่าเพื่อนเราได้นะครับน่ะ ไอริอยู่ไหนอะ ผมออกล่าเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าผมเริ่ม snowball แล้วตอนนี้
私に力をくれる。私の方が有利だな。
อุ้ยอุ้ยไม่ถึง ผมก็ยังไม่ได้ลองเล่น ALUCARD ตั้งแต่ปรับใหม่เหมือนกันนะฮะว่าแบบ ผมลืมไปว่าแบบ เวลา ulti เสร็จอะมันจะ cooldown skill 1กับ skill 2นะผมอ่าน patch อยู่แต่ว่าลืมนะ โอเคเต่าจะเกิดฮะ โอ้โหแล้วดันออก item ผิดไม่เป็นไร หนาเขียวมาเลย ไม่ต้องขายก็ได้ครับเอาไว้ฟื้นฟู mana ไงเผื่อ mana เราหมดถึงเราจะไม่ได้ใช้ mana ก็เถอะ ผมว่าป่านี้แหละจ้าเอ๋ ไม่มีใครตรงนี้ อยู่ตรงนี้กันหรือเปล่าคิมมี่ เอ๊ะคิมมี่รีบสไลด์จัง อ๋อเขาอยู่กับเพื่อนนี่เองนะ โอ้ยโดดติด ลาดแบบตึงๆ โอเคเข้าป่าเขาเลยละกันฟาร์มหมดยังอะ คีบกี่ตัว3ตัว โอเคเอาแตกได้ครับแบบนี้ตายไหมแตกไหมไม่แตกนะฮะแต่ป้อมมาใหม่แล้วเอ้ยไม่ใช่ป้อมมาใหม่คีบมาใหม่โอ้โหผมพูดอะไรเนี่ย เฮ้ยคิมี่คิมี่เฮ้ย ของผมแทงเลยเซซิเลียนเล่นเลยเพื่อน กลัวอะไรปะเรามาข้างหลังขนาดนี้แล้ว อือหือหือ หือ แล้วไงอ่ะแล้วไงอ่ะโอ้โหป้อมตีอ่ะ <laughs> เผื่อไปโดนป้อมตีเมื่อกี้เม็ดหนึ่งล่วงเลยฮะ เอ้ยยังไงยังไงเลลี่เพื่อนยังไงมี ulti ไหมซูมไหมถ้าซูมมันตายแล้วนะครับเนี่ย ulti ไหมเพื่อนหรือว่าเลลี่ ulti มันปรับใหม่เหรอมันซูมไม่ได้เหรอ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ อุ้ยเพื่อน โอ้เพื่อนโดนแรงนะฮะน่ะผมไปช่วยไม่ทันครับเดี๋ยวผมฟาร์มก่อนแล้วกัน ไงเพื่อนเอาสักเลนกันสักเลน ไปกันกลางก็ได้แล้วเราเอาบนให้เพื่อน ทันปะเนี่ย โอเคไม่ทันนะเดี๋ยวรอเขาสไลด์ก่อนนะฮะเราจะได้ไม่ติดไอ้นี่เขานะ เชนโช เฮ้ยเพื่อนหนีคิมี่มาเดี๋ยวเรามาช่วยคิมี่น่าจะตามมา ตามระเบียบดิครับ <laughs> คนหิวเฮ้ยฟอรีนเขาแบบพาเดินแบบไม่กลัวแบบอะไรเลยอะ ก็มีคนมาจากข้างหลังแล้วเขาฟิกไปฝั่งนู้นไง ผมตัดบัฟเขาก่อนครับเต่าเดี๋ยวค่อยเอาก็ได้ เฮ้ยอยากได้คนอ่ะเฮ้ยเต่าไม่ต้องแล้วเพื่อนเลอะเทอะใครเขาตีเต่ากัน ผลักไหมผลักไหมเพื่อนผลักไหม ผลักไหม <laughs> อ้าวผลักตอนนี้ก็สายไปหรือเปล่าก็สายไปหรือเปล่าเพื่อน เฮ้ยไอ้ฟอรีนวิ่งใส่เราเลยว่ะไอ้ตัวนี้มันตึงจริงนะเนี่ย เฮ้ยมีคนแอบตรงนู้น มีคนฟิกหนีครับ สักทีดิ อุ้ยไม่ตายไม่ตายไม่ตายไม่มีอันติด้วยฮะ ตัวนี้ละกัน รอแบบตึงๆฮะ โอเคเอาหลอดละกันนะฮะ หลอดไหมเพื่อนข้างล่างน่าจะฆ่าได้แล้ว โอ้โหฮาเล่เรา อ้าวผลักตัวอื่นก็เรียบร้อยดีครับ ยังไงวิ่งตีเลยละกัน ดีที่เราเอาเอ็มเบลฆ่าแล้วได้เลือดมานะ เฮ้ยทำไมเขาวิ่งมาแบบนั้นเลยอะเก่าจังแล้วนะ โอเคเดี๋ยวผมโฟกัสหลอดก่อนนะกันนะ อุ้ยอุ้ยมีคนฟิกมาแบบเท่เลยเมื่อกี้กะจะลัดหลอดสวยๆเลยอะดีเพื่อน กะจะลัดหลอดสวยๆเลยอะดีอะดี ถึงปะเพื่อน แต่เราถึงไง เออ เฮ้ยเพื่อนเอาข้างในเหรอ เอามีคนสไลด์ขึ้นหน้ามาเพื่อนเอามันเอามันเอามันเออสวย เฮ้ยเพื่อนระวังตายนะ
防御と信じる者たちもいる。
ถอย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  จ้าเอ๋ surprise motherfucker <laughs> เขาก็หิวเหมือนกันนะครับเนี่ยไอ้ตัวนี้ผมต้องเอามันสักทีแล้วแหละ หืม หืมหืมมันห้าวจังเลยเห็นว่ามีหิวเนี่ยวิ่งใส่แล้วมันก็วิ่งออกอะ เฮ้ย โอเคเพื่อนโดนไล่มาตามมาไหมเฮ้ยคาจาหายจับปะจับได้ตัวไหน สวยโอ้โหจับสวยมากครับจับไปรีเทลวะเมื่อกี้ สวยมากเพื่อน ส่งติ๊กเกอร์ไง โอเคอันนี้ละกัน กว่าจะส่งติ๊ก รวมมาเพื่อน เทนโช ตีป้อมเลยละกันจบครับ โอเคตานี้ค่อยได้ออกลงหน่อยนะครับตาแรกที่เล่นของเดือนเล่นลานเซลอตนี่คือแบบไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> แต่ตานี้เราได้ค่าต้นเกมด้วยแหละครับมันเลยแบบ snowball นะครับได้ kill ช่วงต้นเกมนะครับ kill ไป18นะฮะตานี้ damage ก็ 40% นะครับเพื่อนก็คือเล่นเซตนี้ได้ครับเล่นดาบเขียวแล้วก็ไอเนี่ยก่อนนะครับนักล่าโจมตีครับหรือว่าเคียวก่อนนะครับเพื่อนๆคือ2ชิ้นเนี้ยถ้าแบบอีกฝั่งบางๆแบบตาเนี้ยเราเล่นเน้นแบบแต่ตัวบางๆอ่ะคือแบบมันฆ่าได้เร็วนะฮะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับ ALUCARD ปรับ skill 1ซึ่ง ผมไม่ค่อยได้เล่น ALUCARD อะผมเลยไม่รู้ว่า skill 1แบบมัน delay ขึ้นเยอะหรือเปล่านะครับเพื่อนๆใครแบบ main ALUCARD ก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่าแบบเอ้ยมัน delay ขึ้นหรือเปล่าหรือว่าไม่ต่างกันหรืออะไรเงี้ยนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับบ๊ายบายครับเจอกัน